ยิ่งให้ยิ่งได้ คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ การที่เราได้ให้อะไรออกไป มันเป็นความรู้สึกจิตใจสงบ แล้วมีความเมตตาเป็นผู้ให้จากใจจริง ซึ่งเราจะสัมผัสได้ จากการที่เราจะให้อะไรแก่ใครก็ตาม เราจะรู้สึกดี อารมณ์สงบ อารมณ์ดี มีความสุข นั่นแหละค่ะ มันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเรา การที่เรารู้จักให้ ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ เรื่องดีๆ ที่เราส่งต่อกันรุ่นต่อรุ่น หรือว่าเรื่องดีๆ ที่เราบอกต่อผู้คน เป็นการให้ทั้งนั้น ไม่ว่าคุณจะให้ความรู้ ให้คำแนะนำ เช่น ครูถานี่เคยเดินหลงทาง ขับรถไปหลงทาง แล้วสิริก็บอกทางผิด เราก็ไปสอบถามผู้คนที่อยู่ละแวกนั้น แล้วก็ได้คำแนะนำว่าไปทางไหน เรารู้สึกยินดี รู้สึกมีความสุขมาก จากคนที่ได้รับคำแนะนำหรือว่าบอกทาง คนที่บอกทางเขาก็มีความสุข แล้วเราก็เดินทางได้ถูกต้อง เราก็มีความสุข อันนี้ก็คือการให้เรื่องง่ายๆ ที่เราสามารถให้กับผู้คนได้เสมอ ทุกเวลาทุกนาที ถ้าเราเป็นผู้ให้ ไม่ว่าจะเป็นการให้อาหารสัตว์ หรือช่วยเหลือผู้คน เช่น หลายๆ ที่จะมีบุญกฐินใช่ไหมคะ ช่วงนี้ก็มีหลายๆ คนที่ไปทำโรงทาน ไปบริจาค บริจาคทรัพย์ บริจาคพลังแรงกายแรงใจในการทำบุญ นั่นแหละค่ะ เป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยมมาก หลายๆ คนที่ทำก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆ ขึ้นไปเนาะ นั่นแหละค่ะ ครูถาก็เป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าการให้เป็นสิ่งที่ดี ยิ่งเราให้ เราก็ยิ่งได้รับมากกว่า ความสุขในใจมันเกิดขึ้น และสิ่งดีงามมันก็จะตามเข้ามา ยิ่งให้ยิ่งได้ สิ่งนี้แน่นอนและมั่นคง ทุกคนได้ทำในสิ่งที่ดี แล้วสิ่งที่ดีมันจะย้อนกลับมาหาทุกคนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ครูถาจากเพจครูถา พลังแห่งการคิดบวกและภาษาอีสานค่ะ